สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
ช่องรุณี channel นะคะ ออกมาเยี่ยมเพื่อนที่กรินตาวีคค่ะ
มาค่ะ
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะคะ
เอาเลยจ้า
ขออนุญาตก่อน <laughs> ขออนุญาตก่อน
ลงรถนี่ ดู
อ๋อ นี่โรงรถเหรอพี่ดาอ๋อ
ดูนี่ลงรถจ้านี่ลงรถ
โรงรถ บ้านอุปกรณ์ของคุณพ่อใหญ่คนนะโอเคซ่อมเองหมดเลยเหรอพี่ดาป๊าด
กำลังจะซ่อมรถ ใช่ใช่ซ่อมในเครื่องซ่อม
ทำไมแกเก่งอย่างไงคนนะ
ซ่อมรถค่ะใครไม่มีรถเมืองไทยก็มาซ่อมได้นะคะ
<laughs> ใครอยากมาซ่อมก็มาซ่อมได้เลยค่ะ
นี่ก็จะซ่อมที่ว่าจะขายใช่
รุ่นนี้มันรุ่นเทอร์โบนี่หว่าพี่ดา
ก็จะซ่อมแล้วก็ขายก็เอาก็เดี๋ยวไปดู นี่นะคะก็
ดูค่ะห้องอุปกรณ์ของพ่อใหญ่โอ
อุปกรณ์นะคะ
้
ก่อนซ่อมรถนะคะซ่อมเองอะไรเองค่ะ นี่แหละ
แต่พูดไงรุ่นดึกดำบรรพ์เลยนะเนี่ยอุปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย
ไหน
นี่เหมือนแบบว่าบรรพบุรุษอะไรประมาณ <laughs> แบบว่ามันนานๆมันนานไงอ๋อ
นั่นเอง นั่นเองแล้วก็
โอ้แกจะใส่ล้อ
โน้น นี่รถบ้านนี่นะคะนี่รถบ้านรถบ้าน
ไปค่ะไปดูรถบ้านค่ะดูรถบ้าน
นี่รถบ้านจ้านี่แหละเดี๋ยวเราไปเที่ยวเราเอานี่เต็ม
<laughs> เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวให้ลูกเอาไปก่อน
มีการไปเที่ยวกัน อ๋อ ไปได้3 คน4 คนเลยนะนี่นะพี่ดา
โน่นไปถ่ายทางโน้นเป็น
ฮะ พี่ดา4 คนได้นะ
ไม่ต้องไอ้อันนี้ยังก็ ตู้เย็น นี่นะคะนอนได้นะคะสี่ได้นะคะสี่นอนสี่คนได้นะคะ
กำลังปูที่นอน <laughs> อย่าว่า4ได้นะคะ4 คนเฉยๆนะ
นอนสี่คนได้นะคะสี่คนเฉยๆนะจ๊ะ
<laughs> มันทำความร้อนได้ใช่ไหม
ได้ได้
มีเฮติ
เดี๋ยวเราค่อยซ่อมแซมค่อยใส่ใหม่ที่รักยังไม่ใช่เลย
โรแมนติกนะเนี่ยถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ย
เราไป
พี่ดา ไปนอนกลาง ท้องทุ่ง
ร่างกาย
ดูค่ะดูบรรยากาศกรีนตาวีค่ะ
นี่
ใกล้ๆภูเขาไฟระเบิดค่ะเรียกอะไรวะภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ ทางโน้น
<laughs> บ้านอยู่ใกล้ๆภูเขาไฟที่มันระเบิดไปแล้วค่ะปีที่แล้ว มาเยี่ยมชมบ้าน มาชมดูรถแมคโคร <laughs> ใครต้องการติดต่อใช้งานติดต่อได้เลยนะคะ
รถ
ราตรีห่อตัวค่ะ
ไปขึ้นขับไป ไปขึ้นขับไป
ย้ายไปขุดสระที่บ้านก็ได้ ให้ไปขุดสระที่บ้าน
ได้ค่ะได้ทำได้หมดทำได้หมด
มีรถแทรกเตอร์ด้วยมีรถแทรกเตอร์มีรถขุดดินมีรถ
ทำได้หมด ทำได้หมดเนี่ยมาไป
แมคโครเล็กแมคโครใหญ่
หน่อยหน่อย
อันนั้นไอ ของไอคน ดูค่ะดู แต่ว่าลมแรงมาก ลมแรงมากลมแรงมาก พื้นที่กี่ไร่เนี่ยพี่ดา พื้นที่กี่ไร่พื้นที่
ตรงนี้เอาผักมาโรยได้
โอ้นี่ค่ะที่ปลูกผัก <laughs> ไอ้เสื้อหนาวทำไมไม่ใส่เสื้อแขนยาว
ยังไม่ทันได้โรยเลย ยังไม่ทันได้โรยเลย
พี่ดาครับ
เนี่ยยังไม่ทันได้โรยเลย
ไม่ ก็ไปนี่พี่เปิดแล้วไปเอาไปเลย
อะไรอ่ะ
เปิดเอาเสื้อกันหนาวในรถน่ะนะ
ใครเอา ใครเอาเสื้อกันหนาวอีก เอาเหรอ
ดูครับ มาดูค่ะบรรยากาศรอบๆบ้านพี่ดาค่ะกรีนดาวีคแต่วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ นี่พี่ดาแกทำที่ปลูกผัก ฝนไม่ตกค่ะฝนไม่ตกแต่ลมมีลม ไปดู ต้นไม้ <laughs> มาดูต้นไม้ พี่ดาแกบอกว่าอะไรนะหอคอยอะไรเหรอ หอคอยอะไรอ่ะ นู่นนู่นนู่นเห็นไหมติ๋ม <laughs> นี่ค่ะรถนอนรถนอนมีเขามีรถนอนด้วยค่ะรถแบบว่าเป็นรถบ้าน รถไปแคมป์ไปแคมป์ไปนอน ค่ำไหนนอนนั่น ค่ำไหนนอนนั่นเลย
นอนในโรงรถ
เออนอนในรถนอนในรถเลย <laughs> พี่ดาแกปลูกผักด้วยค่ะผักกำลังขึ้นเลยผักไอ้เนี้ยผักชี ผักชีแล้วก็ไม่รู้ต้นอะไรแกปลูกอะไรนี่ต้นอะไรต้นฟักทองหรือเปล่า เนี่ยต้นฟักทอง ต้นบวบหรือเปล่าวะ คิดว่า
ต้องถาม
โอ้ผักกาดค่ะผักกาดกำลังขึ้น มันหนาวเนาะที่จริงแกน่าจะไป ในบ้านแกก็มีแต่ผักค่ะมีกระถางผัก
ดูหลัง ข้างนอก
ต้นหอม <laughs> ดูต้นหอม <laughs> แกปลูกต้นหอมดูต้นหอม ดูโอ้ยเศรษฐีเรือนในติ๋ม
พลาสติกอยู่นี่
เศรษฐีเรือนใน ฮะ พลาสติกทำไมแกไม่พาพลาสติกไปคลุมอ่ะ นี่ค่ะรอบๆบ้านแก
ลงมากหน้าปลูกป้า
อันนี้บ้านทรงโมเดลแล้วนั่นน่ะน่าอยู่แล้วนะ <laughs> นู่นค่ะภูเขาไฟอยู่ตรงนู้น มองเห็นภูเขาไฟด้วยค่ะภูเขาไฟที่ว่าระเบิดค่ะ มันก็ได้ปลูกผักกันนะเนาะ ถ้าแกทำแบบว่า
ถ่ายรถหรือยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายรถถ่ายแล้ว ถ่ายรถกับถ่ายคนเลยเมื่อกี้ อยากเอาไปขุดอัน อยากเอาไปขุดไอ้อะไรนะขุดสระบ่อขุดบ่อไหมที่บ้านเรา <laughs> <laughs> 6 นาทีแล้ว บรรยากาศดีมากค่ะต่างจังหวัด ต้นละปั๊บละ ไปลมลม โอ้ดูบ้านแหม นี่รับเรื่องฝรั่งไม่แค่ตัดออก ต้นมันเอาไปทำอันนี้ไปทำแจมได้นะเนี่ยไม่ยากแกไปทำแจม
เราจะทำอะไรหรือเปล่า
เนาะก็คงจะทำ เป็นสวนผักสวน
นี่ไงเจ๊จะลงอ่างตรงนี้
ใช่ที่ เออนั่นแหละติ๋ม
ฮะ
พี่ว่าดีด้วยเห็นไหมสถานที่กว้างสิเนาะ
อืม
พี่เรามักแบบว่าบ้านแบบนี้แหละไม่ใช่สถานที่กว้างกว้างพี่เราชอบอยู่ปลูกผักอะไรแบบนี้ ในอนาคตข้างหน้าแกซื้ออะไรนะ เฮตาพอต
เนี่ยห้องซาวน่าในอนาคต
มา ห้องซาวน่าแล้วก็นี่
จะลงอ่างจากุชี่
โอ้ยปีหน้าเรามาลงจากุชี่ปีหน้า <laughs> สวัสดีปีหน้าเรามาลงจากุชี่อ๋อมีเครื่องปิ้งย่างด้วยค่ะ เครื่องปิ้งเครื่องย่าง เครื่องปิ้งเครื่องย่างค่ะ ปีหน้าเรามาแคมปิ้งตรงนี้ได้เลยนี่ ดู ธงชาติไอซ์แลนด์ปลิวแวบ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  ฮะ
ยังไม่ขึ้นเลย ยังไงขึ้นแล้ว
พี่ดา บอกเลยว่าปีหน้าจะมาลงจากุชี่
ใช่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 
<laughs> ปีหน้าจะมาลงจากุชี่
เออ
<laughs> เนี่ยเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในเตินทำไมสวยสวยนี่
ใช่
ต้นเศรษฐีเรือนในนี่ของแกดูสวยสวยต้นใหญ่
สวยไหม สวย
ใหญ่ออกดอกด้วยนี่
ดูทองเงินนั่งอยู่หน้ารถนี่นี่นี่น้อยไปเลย
ติ๋มติ๋มเห็นพี่ไหมติ๋มเห็นหนูไหม
เห็น
เห็นอยู่ใช่ไหม
ก้มลงหน่อยเลย
ฮะ
ไอเออ
เออเห็นอยู่ใช่ไหม สวัสดีค่ะ อันนี้ถ่ายวิวให้ชมถ่ายวิวให้ดูนะคะจากไอซ์แลนด์ค่ะ
ยืนตรงนี้เรายืนตรงนี้ถ่ายก็ได้สิละเออยืน
กรีนตะวีค่ะ บ้านใกล้ๆภูเขาไฟนะคะมาเลย พี่ดายินดีต้อนรับทุกคนนะคะคนเดียว
ไม่ เราอยู่ข้างในเข้าไปดูยังมาต้อง ข้างใน
ขอคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องรุณี channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
กดติดตามกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ
<laughs>
ต้องพูดแบบนี้